จบจากการไล่รำไปแล้วนะครับเดี๋ยวชมลิเกกันเลยนะครับ ชื่อ ลิสองชื่อ นับเราส่งศิลปินฝ่ายหญิงนะครับทั้ง7นางนะครับออกไปไล่รำทำการสักการะบูชานะครับ หลวงพ่อสายนะครับอันเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ของชาวพระประแดง พร้อมด้วยหลวงพ่อองค์เดิมนะครับหลวงพ่อวิเชียรนะครับ ขอให้ครอบครัวของคุณแม่จำลองลอดเขียวนะครับ ลูกหลานและครอบครัวทุกท่านนะครับ จงมีแต่ความสุขความเจริญ
สาธุ มโน10 นิ้ว จดขึ้นเหนือวางคิ้วพนม จะขอไหว้พระอินทร์พระพรหมพระยมพระการพระภูมิเจ้าที่ หลวงพ่อเก่าหลวงพ่อใหม่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ในปูชนียสถานแห่ง วัดรวกนะครับ รับรู้รับเห็นทอดพระเนตร ดูการไร่รำถวาย ให้ เป็นเครื่องสักการะบูชา ครับ ขอให้ท่านเจ้าภาพ และท่านผู้ชมที่มาในงานคืนนี้ ครบรอบของผู้ที่ล่วงลับ มาหาความสุขความสำราญและจงเจริญ ด้วยกิจการงานนี่ก็ใกล้จะปีใหม่แล้วนะครับ ขอให้ทุกท่านครับ มีความสุขทั่วถึงกัน ครับ จะขอไหว อิติปิโสภควา พระเจ้าขออัญเชิญ พระครูบาอาจารย์ พระครูฤาษีทั้ง108พระองค์ หลวงพ่อปู่พิฆเนศพระนารายณ์พระนเรศ ครับ ทุกพระองค์ ทรงมาปะ พรมน้ำมนต์ให้กับเอกชัย ราชันย์ คืนนี้ ขอให้นะครับเป็นที่ชื่นชอบ ติดตาต้องใจจากแฟนๆนะครับ เอาละครับคืนนี้ไม่ต้องพูดนะครับผลงานการแสดงของเอกชัยเพียบพร้อม ครับ6-7พระเอกครับคืนนี้ท่านจะได้ชมกันอย่างเต็มใจเต็มตาเต็มอิ่มกลับไปบ้านนอนหลับเต็มตา นี่เป็นส่วนหนึ่งนะครับ ยังครับ ฝ่ายหญิงยังออกไม่ครบ นี่เป็นส่วนหนึ่งนะครับ อาจารย์พ่อคืนนี้ครับ7พระเอกนะครับ7พระเอก นางเอกสวยสาว พระเอกรูปหล่อครับ เอกชัยจัดมาครับ บรรทุกมาเต็มถังเปี้ยเลยนะครับ เอกชัยเอกภพพงษ์นภา กลับพระเอกรักแท้ ครับโอ้ยอีกหลายพระเอกนะครับ ดาวร้ายก็ครับนำกระบวนโดยคุณพรเทพ ครับ เอกราช อนันตชัยราชัน นางเอกสาวแสนสวย ครับนางเอกดารา ครับสุภาพรครับ เอาละครับ ใกล้เวลาเราจะเริ่มลงมือแสดงแล้วครับ
ขอเสียงตบมือให้กับศิลปินฝ่ายนางด้วยนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณเสียงตบมือที่เป็นกำลังใจให้กับศิลปินฝ่าย